สวัสดีครับคือพวกเรามาหาแหวนน่ะนะ มาถูกที่แล้วล่ะค่ะ ขอแหวนที่สวยที่สุดเลยนะ
Okay.
เชิญดูตรงนี้สิคะสีแดงไหมไม่อยากจะได้อะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะเราจะปั้นดินเบา ปิ๊งทำดินเบาให้เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ส่วนสีขาว เราจะใส่คริสตัลเข้ากับวงแหวนแบบนี้แล้วเราก็จะได้แหวนเพชรเม็ดโตว้าวแหวนเพชรของเราซ่อนอยู่ในมาการอง อ๋ออันนี้แหละอันนี้สวยจังขอนี้ครับได้เลยค่ะ นี่ค่ะขอให้โชคดีนะคะอ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณ เมอรีเน่และทิกกี้กำลังนั่งอ่านหนังสือและดื่มชา ให้อ่านหนังสือเสร็จแล้วฉันต้องไปก่อนนะยังไงอย่าทำอะไรซนๆนะจ๊ะทิกกี้อ๋อได้เลยฉันไม่ทำอะไรหรอกตอนที่เมอรีเน่ปิดประตูบ้าน เย้ เปิดฝาเลย ฉันอยากจะเป็นคนเหมือนเดิมเจ๋งจังเลยชุดนี้สวยมากเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแล้วก็ออกไปข้างนอก ปารีสเนี่ยสวยจังเลยเอ๊ะแล้วลูกศรนี้ไปถึงไหนกันนะต้องตามไปซะแล้วสิอ๋ออยู่นี่เหรอดอกไม้สีเหลืองสวยใช่ไหมล่ะอ๋อใช่แล้วอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้ว ว้าวในนี้มีอะไรเหรอมีคนกำลังซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเหรอเอามาเร็วเข้าอ๋อคุณอยู่ตรงนั้นเหรอ แล้วฉันต้องไปทางไหนคะ โอเคเลยขอบใจนะจ๊ะ เราจะนำหลอดเหล็กมาปักไว้ แล้วก็หั่นกระบอกกระดาษ มารีเน็ตก็มาช่วยด้วย ว้าวทุกอย่างดูใหญ่จังเลย เราจะทำสองอันอันใหญ่แล้วก็อันเล็ก ติดเข้าด้วยกันเลย ทาสีเงิน จากนั้นก็ติดฐานเข้าไปนะ เราจะกรีดตรงนี้เพื่อหยอดเหรียญ ตกแต่งฐานเลยว้าวปุ่มของเราสวยจัง พอหยอดเหรียญเข้าไปแล้วสามารถส่องเข้าไปได้เลย ดูสิสามารถมองวิวปารีสได้จากไกลๆว้าวที่เนี่ยดูสวยจังเลยนะ อ้าวสงสัยจะต้องหยอดเหรียญเข้าไปในนี้ละมั้ง ว้าวไม่เคยเห็นมุมมองแบบนี้มาก่อนเลยคนรถ <laughs> ฮะเพลกไงจ๊ะเพลก <laughs> ถืออะไรอยู่เหรอ เพลกมาทำอะไรที่นี่เธอกำลังตามหาขุมสมบัติอยู่ด้วยใช่ไหมคือฉันหลงรักเธอมานานแล้วเธอแต่งงานกับฉันนะ <laughs> โอเคได้เลย <laughs> อ๋อและทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันเราจะต้องมีอนาคตที่สดใส สวัสดีค่ะเรากำลังจะหาชุดแต่งงานที่สวยที่สุดเลยอ๋อคุณมาถูกที่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าร้านของเราเนี่ยมีแต่ชุดแพงๆนะไปกันเลยดีมะ แปลกดีจังดูสิคะว่าเราออกแบบชุดมาให้คุณเป็นแบบไหนบ้าง
Whoa.
มาลองดูค่ะ ชุดนี้เหมือนเส้นใหญ่ไม่โอเคเลยนะชิกกี้ ฉันว่ามันเยอะไปหน่อยนะเธอว่าไหม
Yes.
งั้นฉันไปเปลี่ยนชุดใหม่เลยค่ะ วัดตัวซะหน่อย เฮ้ยไม่รู้สินะ ชิกกี้ลองใส่ชุดสีขาวสิ
Wow.
เราจะทำกระโปรงฟูฟ่องจากนั้นก็ใส่ top เป็นกระดาษโฟม glitter ดีไซน์เนี้ยสวยจัง แล้วก็ใส่รองเท้าสีขาว เป็นไงมั่ง ว้าวเธอดูสวยจังเลย ใช่ไหม ดูฉันในกระจกสิ
Mm.
เดี๋ยวเราจะแพ็คให้เรียบร้อยเลยนะคะขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะ เราจะนำแผ่นสไตโรโฟมมาเลย แล้วก็จะได้2 อัน ต่อเข้าด้วยกันเลย ฝั่งแพลกเราจะติดหูแมวส่วนฝั่งของทิกกี้เราจะประดับไปด้วยดอกกุหลาบแล้วก็ไข่มุก ตรงนี้จะมีผ้าม่านแล้วก็ริบบิ้นด้วยนะ ว้าวแขกมากันเยอะเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะถ้าเกิดว่าทุกคนเดินผ่านเจ้าซุ้มเนี่ยมันจะมีอะไรปรากฏขึ้นล่ะว้าว <laughs> ชิกกี้และเพลกอยากจะโชว์อะไรซะหน่อย ว้าว <laughs> วิเศษสุดๆไปเลยอ๋องั้นพวกเราก็ลองกันเถอะได้เลยเอาล่ะสำหรับแขกคู่แรก <gasps> ผู้หญิงได้ผ้าคลุมหัวส่วนผู้ชายก็ได้บอ <laughs> แปลกดีนะใช่นั่นสิทุกๆคนมีความสุขกันมากเลย
Hi.
คุณหมอครับช่วยหน่อย เอาน่าใจเย็นๆก่อนนะเชิญนั่งนี่เดี๋ยวผมจัดการให้ทุกอย่างเองนะครับ
Uh-huh.
เฮ้ยฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ มาเลือกตุ๊กตากันเลย เราจะทาผ้าอ้อมให้เป็นสีแดง ว้าว ผมของเธอเหมือนกับทิกกี้เลย มานี่มาจ้าเจ้าหนูน้อย ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ลูกชาย <laughs> เจ๋งๆอ่ะว้าวน่ารักจังเลยเขาน่ะรูปร่างเหมือนกับทิกกี้เลยนะแต่ว่าหน้าตาไม่เห็นเหมือนผมเลย และ baby LL ของเราจะได้รับบทเป็นลูกสาว bye bye <laughs> ทาตาสีเขียว
Wow.
แล้วก็เอา bun ออก แล้วก็ทาผมให้เป็นสีดำ แล้วก็ใส่รอยเท้าแมว ดูสิดูสิเหมือนพ่อมากเลย เพลกจ้าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าลูกอีกคนน่ะเหมือนเธอจังเลยว้าววันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตพวกเราเลยชิกกี้และเพลกมีลูกชายแล้วก็ลูกสาวสองคน เราจะตัดกระดาษแข็งแบบนี้ให้เป็นเปลนอน แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน
ของมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะว้าวกระดาษแข็งมาส่งแล้ว และผ้านุ่มๆเนี่ยก็จะกลายเป็นที่นอน นอนหลับฝันดีแน่นอนเลย เฮ้ยชิกกี้เอ้ยมาฝากฉันเลี้ยงอีกแล้ว ได้เวลาไปนอนกันแล้วนะจ๊ะเด็กๆหลับตาซะนะ เฮ้ยรู้สึกจะหลับแล้วงั้นไปดีกว่า เด็กๆนะเจอของกินเข้าแล้วสิ <laughs> แหมลากมาที่เตียงนอนเลยเหรอ มาฉันเอากระถางต้นไม้มาแล้วขึ้นมาสิ มากินกันดีกว่านะตอนนั้นอย่ารอจังเลยเกิดอะไรขึ้นนะฮะเฮ้ยฉันน่ะปล่อยพวกเธอตามลำพังไม่ได้เลยเชียวนะนี่ยังกินโดนัทไม่ได้นะจ๊ะไปเร็วเข้านอนได้แล้วใช่หลับฝันดีนะกระถางเนี่ยวางไว้ไหนดีอะตรงนี้แล้วกันและตอนนี้ฉันจะเล่านิทานให้เธอฟัง ได้เวลาอาบน้ำน้องเบบีแล้วเพลกเด็กๆโอเคไหมคะอ๋อมาแล้วมาแล้ว <laughs> ดูสิชอบเล่นน้ำใหญ่เลยลูกชายของเราเนี่ยชอบเล่นน้ำแต่ว่าลูกสาวนะสิไม่ <laughs> แมวน้อยเนี่ยไม่ชอบน้ำใช่ไหมทำไงดี เอานะเดี๋ยวฉันคิดเอง วัดก่อน แล้วก็ตัดเลย จากนั้นก็ใส่กระดาษโฟม เหมียวเราได้รูปหน้าแมวแล้ว จากนั้นก็ตัดกระดาษทิชชู่เปียกเลย ม้วนแล้วก็ใส่เข้าไปในกล่อง เจ้าแมวน้อยมีกระดาษทิชชู่ออกมาแล้ว และทิกกี้เองก็มาพร้อมกับวิธีแก้ปัญหาจะต้องใช้กระดาษทิชชู่เปียกเช็ดแทนแถมกล่องมันก็ยังน่ารักอีกด้วยชอบไหมจ๊ะ <laughs> ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะ happy นะหอมจังเลย <laughs> การอาบน้ำก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแล้วต่อมาเจ้าหนูน้อยทั้งสองคนตื่นขึ้น เอาแย่แล้วต้องหาอะไรให้ทำแล้วสิ บิง สไตโรโฟมของเราก็กลายเป็นก้อนอิฐ เราจะตัดให้เป็นรูปแบบนี้แล้วก็ระบายสีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียว แต่ละอันนั้นจะมีตัวอักษรต่างกัน ของเล่นอยู่ตรงไหนกันนะเอานี่ไง นี่จะเด็กๆเล่นไปนะ ดีจังเลยที่เบบีชอบของเล่นเนี้ยมองดูเด็กๆเล่นแล้วน่าสนุกจังเลยแต่ได้เวลาออกไปเดินเล่นแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้มีลานของเล่นด้วยนี่นะ เบบีน่าจะอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัยนะ เล่นให้สนุกนะฉันจะอ่านหนังสือก่อน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรเข้า อ๋อหิวเหรอ ดีนะที่เอาขวดนมทั้งสองอันมาด้วยอะ มานี่มาได้เวลากินนมแล้วจ้า